ข่าวไปเมื่อ 10 โมงเช้าอย่างที่ว่านะครับว่าเราจะเลื่อนการชุมนุมที่นัดหมายกันไว้ในวันพรุ่งนี้ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
ครับ
คุณจตุพรกับผมก็จำเป็นที่จะต้องมาอธิบายขยายความเพื่อประกอบความเข้าใจ
ครับ
ร่วมกับพี่วิสาด้วยในวันนี้นะครับ เหตุเนี่ยมันเริ่มจากว่าทันทีที่เราประกาศ จะชุมนุมวันที่ 30 แล้วเคลื่อนจากลานพระบรมรูปทรงม้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลโดยคุณอภิสิทธิ์ก็ ออกอาการเหมือนไส้เดือนถูกขี้เถ้า
ครับ
ก็ดิ้นทุรนทุรายกันเป็นอันมาก
ครับ อ่า
มีการประชุมคณะรัฐมนตรีมีการวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์มีการสร้างภาพมือที่3มือที่4และสร้างภาพการนองเลือด
อือฮึ
ที่จะเกิดขึ้นจากการชุมนุมคนเสื้อแดงจนดูน่าสะพรึงกลัวไปหมด
ครับ
เสร็จแล้วมันก็เป็นเหมือนอย่างที่ผมแถลงข่าวไปเมื่อคราวก่อนว่ารัฐบาลช่วยกันปั้นน้ำเป็นตัว
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็กลัวน้ำที่ตัวเองปั้นขึ้นมาเอง
อืม
ไปประกาศพรบความมั่นคง กฎหมายพรบความมั่นคงเนี่ยนะครับเป็นกฎหมาย ที่ใช้ สำหรับการควบคุมการเคลื่อนไหวของประชาชนให้เป็นไปตามความต้องการของผู้มีอำนาจ ง่ายๆว่าเป็นกฎหมายที่มีสัญชาติเป็นเผด็จการว่ากันอย่างนั้น แล้วจุดกำเนิดก็เป็นเผด็จการครับเพราะว่าผ่านมาจากที่ประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.จากการแต่งตั้งของคณะยึดอำนาจ ตอนผ่านมาเนี่ยยกมือให้ผ่านวาระ3องค์ประชุมก็ไม่ครบนะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นกฎหมายเลยแต่ว่าเมื่อเป็นกฎหมายแล้วคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เอามาประกาศใช้
ครับ
วันนี้จนถึงวันที่1กันยายนคือวันอังคารที่จะถึงนี้
ครับ
แล้วก็มีการเตรียมการขณะนี้ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเต็มไปด้วยลวดหนามล้อมรอบเต็มไปหมดนะครับมีรถบดถนนมีสารพัดสารพันมากมายแล้วกำลังทหารหลายพันนายกำลังไหลเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลพี่น้องคนเสื้อแดงที่เคยไปร่วมชุมนุมกันข้างๆทำเนียบจะนึกภาพออกเลยว่าขณะนี้ทำเนียบเป็นแบบนั้น ทำเนียบรัฐบาลไทยวันนี้กลายเป็นค่ายกักกัน
ครับ
ผู้อพยพอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ภายใต้การเตรียมการทั้งหมดเนี่ยวันนี้ตอน 9 โมงแกนนำของนปช.แดงทั้งแผ่นดินก็ครบหน้าครบตาครับมีการประชุมกันแล้วสรุปว่า เมื่อรัฐบาลออกอาการถึงขนาดนี้ดิ้นรนทุรนทุรายกันขนาดนี้เนี่ย เราจึงปรับยุทธวิธีในการต่อสู้ เราจะสู้โดยการเลื่อนการชุมนุมออกไปภายใต้ยุทธการปล่อยมาร์คบ้าไปคนเดียว
<laughs> ครับ
นะฮะ
ปล่อยมากบ้านเป็นคนเดียว
ครับคือหมายความว่าคุณอภิสิทธิ์ไหนๆคุณจะบ้าแล้วก็บ้าให้เต็มที่
ขอเน้นคำว่ามาร์กไม่ใช่ม้านะฮะ
มาร์คครับมาร์ค
มาร์ก
ปล่อยมาร์คบ้าไปคนเดียว
ครับ
คือคุณอภิสิทธิ์จะเอาอะไรเต็มที่เลยแต่เราไม่บ้าด้วยขณะนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเห็นคุณอภิสิทธิ์เนี่ยแก้ผ้าแล้วเดินน้ำลายยืดอยู่กลางถนน เห็นอย่างนั้นนะฮะ
เห็นอาการเห็นอาการ
คนเสื้อแดงไม่จำเป็นต้องไปแก้ผ้าแข่ง
ครับ
เรานั่งอยู่กับบ้านแล้วก็ปล่อยให้คุณอภิสิทธิ์แก้ผ้าน้ำลายยืดเดินไปเดินมาสัก 3-4 วันก็เห็นจะดี
ครับ ครับ
เราจะเลื่อนไปวันที่ 30 จากวันที่ 30เนี่ยนะฮะเลื่อนไปเป็นวันเสาร์หน้าคือ 5 กันยายน
ครับ
คำถามก็คือว่าถ้าเลื่อนไปวันเสาร์หน้าวันที่ 5 กันยายนแล้วเนี่ย คุณอภิสิทธิ์ประกาศพรบความมั่นคงอีกเล่า ก็ไม่มีปัญหาเราก็จะเลื่อนไปเสาร์ต่อไป
อืม
คือวันที่ 12 กันยายน
ครับ
12 กันยายนถ้าคุณอภิสิทธิ์ประกาศอีกเล่า
อืม
ก็ไม่มีปัญหาเราจะเลื่อนไปอีกเสาร์หนึ่ง
ครับ
คือวันที่ 19 กันยายนแต่พอถึงวันที่ 19 กันยายนเนี่ยมันเป็นวันครบ 3 ปีของการยึดอำนาจ
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้านับจากเสาร์นี้ไปจนถึงเสาร์ที่ 19เนี่ยเสาร์ที่ 19 ก็คือเสาร์ที่ 4 พอดี
สี่เสาเทเวศพอดี
เทเวศนี่ไม่ใช่ คือพอครบ4เสาเนี่ย เราไม่ถอยแล้ว
อ๋อ
เราสู้
ครับ
เราจะไม่เลย4เสา
อ๋อ
เอาที่4เสาพอดี
ข้ามไป5เสา6เสาก็ไม่เอาละ
ไม่เอาเอาที่4เสาแต่เอาเป็นว่าเราจะใช้ยุทธการปล่อยมาร์คบ้าไปคนเดียวนี่แล้วลองดูว่าจะบ้าถึงไหนนะฮะ
แต่ 19 กันยามันก็เป็นวันที่รัฐประหารใช่ไหมครับ
แต่วันรัฐประหารเนี่ยยังไงก็ต้องสู้กัน
ครบรอบ3 ปี
ครับ
ครับทีนี้ผมขออนุญาตท่านผู้ชมว่าอย่างนี้ครับการสนทนาก็เริ่มออกรถออกชาติอยากถามคุณจตุพรบ้าง
เนี่ย
ครับ
ประเด็นที่อยากถามคืออยากถามว่า แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้น หมายความว่าเอาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะยิงใส่หูให้หูหวีดหูหนวกอะไรเนี่ยรวมทั้งกำลังทหารเคลื่อนพลออกมาตำรวจออกมาเนี่ยงบประมาณอย่างนี้เนี่ยมันเสียหายเยอะไหมครับครั้งครั้งหนึ่ง
คือรัฐบาลที่อ่อนแอ
ครับ
ก็มีความสนุกก็ทหารก็จะใช้ความสนุก ในการเบิกงบประมาณไปจัดซื้ออาวุธ และก็มาผลาญกันเล่น
ครับ
เหมือนกับกรณีการประกาศใช้พรบความมั่นคงฉบับนี้เนี่ย ซึ่งคุณอภิสิทธิ์เองก็เคยต้านมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
ครับ
นะครับมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็มาใช้เสียเองเนี่ย ไปประกาศใช้ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยใช้ไป250 ล้าน โดยไม่มีคนเสื้อแดงไปประท้วงแม้แต่เพียงคนเดียว งบประมาณ250 ล้านไม่มีการอธิบายความเลยว่า คุณได้ไปใช้จ่ายอะไรบ้าง เพียงแต่ทหารชั้นผู้น้อยก็ส่งเสียงว่ามีการอมเบี้ยเลี้ยงกัน แต่ว่ากรณีที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่มีการเตรียมกำลังกันตั้งแต่วันนี้นั้น
ครับ
เช่นการซื้ออุปกรณ์ที่จะส่งสัญญาณมา
เขาเรียก LRAD นะ
นะครับมาดับหูเนี่ยนะครับหรือว่าซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นนี่นะครับไอ้กระสุนยางก็เพิ่งจะมีการ
ครับ
ครับ
ซื้อกัน เพราะว่าคราวสงกรานต์เลือดนั้นใช้ของจริงทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าพวกนี้ตั้งงบประมาณเบิกกันอย่างสนุกสนาน
ครับ
แม้กระทั่งเบิกไปซื้อเสื้อสีแดง นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าการเตรียมการอะไรหลายๆอย่างถ้าฟังจาก โฆษกของกองทัพบกบอกชัดเจนว่าจะเห็นภาพทหารน้อยที่สุดประมาณ 2,000 แต่ที่เหลือก็คือเอาทหารมาใส่เสื้อสีแดงผสม
ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาว่า วันนี้ถอนแล้วหรือยัง นะครับเพราะว่าขนาดนี้เนี่ยนะครับ ภาพงบประมาณเองที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดความเสียหายที่ผมเรียนว่ามันต้องใช้จ่าย
ครับ
แต่คุณอภิสิทธิ์ลืมไปว่าไอ้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยหลังจากเลิกใช้เนี่ย ต้องไปรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา
ครับ
ซึ่งกรณีของภูเก็ตหรือแม้กระทั่งกรณีที่ประกาศคราวนี้เองเนี่ยผมก็จะไปถามในสภาต่อว่าคุณเอางบประมาณ250 ล้านไปทำอะไร แล้วในระบอบประชาธิปไตยที่อภิสิทธิ์พยายามพร่ำบอกว่าชุมนุมได้ นะครับโดยสงบปราศจากอาวุธไม่มีปัญหาแต่คุณอภิสิทธิ์นี่คือปากประชาธิปไตยใจเผด็จการ ก็ปรากฏว่า ก็ให้หน่วยงานทหารตำรวจที่คุณสุเทพควบคุมเนี่ยก็ล็อกพื้นที่หมดลานพระรูปเอ่ยทำเนียบรัฐบาลเอ่ย คือแปลความว่านายกรัฐมนตรีเล่นบทว่าดูเหมือนปากประชาธิปไตย แต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นเผด็จการทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่ถอยออกมานั้นเนี่ยมันจะทำให้เห็นว่าวุฒิภาวะ ระหว่างประชาชนคนเสื้อแดงกับตัวนายกรัฐมนตรี แต่ภาพพจน์นะครับในสายตานานาชาติมันเสียมากกว่างบประมาณเสีย
ครับ
เพราะขณะนี้มันแยกไม่ออกว่าไทยกับพม่าเนี่ยไอ้ไหนเผด็จการมากกว่ากัน แต่ว่าถ้าบ้าเนี่ย ไทยกับพม่าผมว่าไทยนักชักจะนำหน้าพม่าแล้ว
ชนะแล้ว ชนะคุณอภิสิทธิ์ชนะแล้ว
ครับทีนี้ท่านผู้ชมครับเราสนทนากันในเรื่องของรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ย ที่กำลังใช้ท่าทีท่วงทำนองมันยิ่งกว่าเผด็จการแล้วมันเกินไปเป็นฟาสซิสต์พม่านี่ยังอยู่ในขั้นลำดับหลังแล้ว ปัญหาคือว่ามีความเห็นที่คนอยากจะฟังทัศนะว่า ในแง่ข้อกฎหมายนี่แม้กฎหมายไม่ใช่เป็นฝ่ายประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยก็ตามแต่ก็รู้สึกว่าคนแสดงจะดำเนินกระบวนการทางกฎหมายด้วยเป็นยังไงครับตรงนี้คุณณัฐวุฒิ
ครับ ก็มีการมอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายทีมทนายความเนี่ยนะครับไปยื่นที่ศาลปกครองสูงสุด
ครับ
นะครับให้พิจารณาความชอบ
ซึ่งมี คุณอัครธรจุฬารัตน์
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งที่ไปนั่งอยู่ที่บ้านนายปีมาลากุลเนี่ย
ตอนกินข้าว
เป็นประธานศาลปกครองสูงสุด
ก็เราก็ไปยื่นเพราะว่ามันตามช่องตามทางเนี่ยต้องไปยื่นที่นั่น
ครับ
ก็ได้เรื่องเลยศาลปกครองสูงสุดก็ได้อำนวยความสะดวก
ครับ
ให้กับการยื่นเรื่องของคนเสื้อแดงอย่างรวดเร็ว
ครับ
คือยื่นในตอนบ่ายพับเย็นๆเนี่ยก็มีคำสั่งออกมาทันทีว่าไม่รับพิจารณา
ครับ
และทำไมไม่ถามคุณปีว่าเมื่อไหร่คุณอัครธรจะมากินข้าวอีกผมจะไปยื่นที่นั่น
ก็
อันนี้ศาลปกครอง
ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องแรกนะครับที่คนเสื้อแดงเราได้รับสิทธิพิเศษ
ศาลปกครอง
สามารถที่จะดำเนินการโดยรวดเร็วได้ นะครับนอกจากเรื่องพวกหมายจับพวกการควบคุมตัวแล้วเนี่ยก็เรื่องนี้ไม่รับพิจารณาฮะ
จากนั้นขั้นตอนต่อไป
ก็ จริงๆในขั้นตอนพร้อมๆกันเนี่ยมีการไปยื่นฟ้องร้อง
อ๋อครับ
ที่ศาลอาญาด้วย นะครับในข้อหาว่ารัฐบาลโดยนายอภิสิทธิ์เนี่ย ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ครับ
ด้วยกฎหมายในการประกาศพรบฉบับนี้เพราะว่ามันยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย แล้วเนี่ยฮะพอเราตัดสินใจสู้ด้วยยุทธการปล่อยมาร์คบ้าไปคนเดียวเนี่ย ประเด็นที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือคุณอภิสิทธิ์ต้องตอบคำถามนะฮะ
อืม
ว่าเนี่ยเห็นไหม
อืม
เขามีสิทธิ์ที่จะเลิก
ใช่
การนัดหมายการชุมนุมแล้วคุณบอกว่าจะรุนแรงเนี่ยแต่ว่าก่อนถึงวันเขาเลื่อน
ครับ
แล้วคุณประกาศได้ไง
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างชี้ให้เห็นชัดเลยว่า เหตุการณ์ยังไม่เกิด
ครับ
แต่คุณคิดว่ามันจะเกิด แล้วมันก็ไม่เกิด
นั่น
ทีนี้ เสาร์หน้าจะทำไงเสาร์ที่สอง
คือต้องประชุมครม.ในวันอังคารนี้ คือจะต้องสันนิษฐานไว้ว่าวันเสาร์หน้าจะเกิดความรุนแรง
จะเกิด
แล้วก็ต้องประกาศอีก
และต้องประกาศอีกครับ
ประกาศเอง
แล้วพอประกาศปั๊บเราเลื่อนอีก
ผมสงสัยไอ้พวกเก็บลวดหนามเนี่ยสงสารมัน
คือ ผมจึงบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคุณอภิสิทธิ์ครับ คุณอภิสิทธิ์อย่าให้รื้อลวดหนามนะครับ
มันสงสารไอ้คนที่ไปเก็บลวดหนาม
นะ แล้วอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เนี่ยให้รัฐบาลเนี่ยเข้าไปทำงานในทำเนียบแบบที่มีลวดหนามล้อมรอบมีรถบดขวางประตูนี่เข้าออกได้ประตู5ประตูเดียวนะ
แล้วตู้คอนเทนเนอร์มาหรือยังครับ
ยัง
<laughs> ลำบากหน่อยนะ
มีรถบดครับรถบด
กลัวรถยก
รถ ตัวรถยก
ตู้คอนเทนเนอร์มาเจอรถยกเราก่อนเนี่ยกลัวแล้วเอารถบดมา แล้วก็ เอาเข้าออกได้แค่ประตู5ประตูเดียว